ขอบคุณมากครับสำหรับ MP Power Audio System ขอนแก่นนะครับดีเลยเลยเอ่อยังไงก็นะครับผมสำหรับการ demo นะครับของชมรมเครื่องเสียงภูเขียวบ้านแท่นนะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณสำหรับพี่ๆน้องๆนะครับ ที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับ ผิดพลาดประการใดนะครับ ผมการต้อนรับขาดตกบกพร่องประการใดคณะกรรมการก็ต้องขอกราบประทานอภัยด้วยก็แล้วกันนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่เดินทางกลับนะครับผมอยู่รอให้กำลังใจสลับรถแห่ได้นะครับ เดี๋ยวช่วงนี้ก็จะเป็นอ่าการเดี๋ยวเคลียร์สถานที่นิดนึงนะครับ ในช่วงต่อของรถแห่เล็กนะครับ ในช่วงนี้ก็บูธจำหน่ายสินค้านะครับ
ไปแล้วอ่ะ
ผมท่านจะโชว์ของอะไรก็อ่าช่วงนี้เปิดโอกาสให้ท่านโชว์ของเต็มที่เลยนะครับ ผมเดี๋ยวขออนุญาตให้คณะกรรมการเคลียร์พื้นที่สลับรถแห่เล็กกันสักครู่หนึ่งนะครับ
ไปแล้ว อ่า
ไลฟ์สดบ่
บอให้เป็นคลิปนี่แหละครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยงาน
อ่า
เดี๋ยวให้ช่างจอบ อ่า อธิบายตู้ตัวนี้หน่อย ผมชอบน้ำเสียงมากเลย
อ่า ตัวนี้เป็นตู้หน้าเปิดครับ เป็นตู้หน้าเปิดที่ให้อารมณ์เสียงที่กึ่งกึ่งหน้าเปิดกับตู้ปิด
อืม
อ่าครับ ซึ่งเหมาะมากกับงาน live sound อ่าครับผม อันนี้ก็มืออาชีพรู้ดีครับผมอันนี้ก็ตอบโจทย์เพื่อ
อืม
อันนี้ก็ทำเพื่อมาให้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 ดูว่าอ๋ออ่าสเปคตัวที่สูงขึ้นเราก็มีให้ครับผม
อ่า
แล้วก็ตัวรากหญ้าเราก็มี
ครับผม
อ่าอ่าเดี๋ยวถ้าเสร็จตรงนี้เราพาไปดูตัวรากหญ้าในบูธนี่ก็เสียงกลางก็ตัวเดิม
อ่า
ตัวเดิมครับผม ตัวเดิมที่ออกสนาม demo ประจำ
อ่า
อ่า ตัวนี้อ่า DL หนึ่งสองหนึ่ง Pro ครับแล้วก็ตัวนี้
ครับผม
DL สองหนึ่งแปด Pro
อือฮึ
อ่า ตัวนี้เป็นซีรีส์คู่กัน ทีนี้ได้มีอีกตัวหนึ่งก็เป็นเทอร์โบที่ผมบอกประจำ
อ่า
อ่าแต่ตัวนี้ก็นำเสนอเป็นตัวหน้าเปิด
แต่ตัวนี้ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลย
ตัวใหม่ล่าสุดเลยเพิ่งออกสนาม
ที่สอง
สองสนาม ใช่ นี่สนามนี้เป็นสนามที่สอง
อ่า
แล้วก็เจอกันอีกรอบหนึ่งอ่า
อ่า
ที่จังหวัดขอนแก่น อันนั้นก็จะลงเป็นตัวนี้เหมือนกัน
งะ ชุมแพไหม
อ่า ชุมแพก็ใช่อ่า
อ่าใช่ไหม
ชุมแพก็ใช่ครับผมชุมแพก็ใช่
อ่ามาฟังกันได้นะพี่น้องครับผมอันนี้ดอกของอะไรครับ
อ่ามาฟังกันได้ ดอกของ SA ครับ
ดอก SA
SA ใช่
อืม
ตัวนี้ SA
ไปเท่าไหร่นี่
ตัวนี้ใบหน้าร้านอยู่ที่หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย
หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย
ใช่ครับ อ่าแต่มีราคาในงานแน่นอน
อียะ
อ่าราคาแน่นอนหรือว่าราคาหลังไมค์ที่ใครที่สนใจติดต่อเข้ามา
แต่ราคาในงาน
แจ้งว่าได้ฟังจากงาน demo ก็มีราคาพิเศษให้
อ่า อ่า
อ่า
ติดต่อได้ทางไหนบ้าง
อ่าทาง Facebook ก็อ่าอ่า MP Power Audio System เลยทางเพจเลยก็ได้
อ่า
หรือว่า
ครับผม
อ่าทางเบอร์โทรก็เบอร์โทร 0 8 3 2 8 7 0 8 7 2 อ่าเบอร์โทรผมเอง
ครับผม รู้สึกว่างาน demo ปีนี้ออกบูธด้วยนะ
ออกบูธออกบูธด้วยครับใช่อ่าพาไปดูบูธอ่าพาไปดูบูธอ่า
นี่ครับในบูธครับผมนี่ ไม่ธรรมดาแล้วเป็นบูธแล้วครับทุกวันนี้
ตัวนี้ก็มีราคาพิเศษให้หลายตัว ครับ มีราคาพิเศษหลายตัวมีราคา
เอาออกบูธอย่างนี้ตัวแทนเขาไม่น้อยใจบ่
อันนี้คือเราร่วมร่วมร่วมกับตัวแทน
เออ เออ
ตู้ที่เรานำมาวางบูธวันนี้ก็เป็นของตัวแทนของเราในพื้นที่นี้เลย อ่าครับ
อ๋อ
วันนี้ก็ขายค่อนข้างก็ประมาณหกสิบเปอร์เซ็นต์ละ
เออ อืม
อ่า วันนี้งานนี้น่าจะได้ตีรถเปล่ากลับบ้าน
อืม
อ่
อื ม
ครับผม
ไหนดูนี่ดูข้างในนี่ข้างในนี่ครับ
ดูข้างใน
ตัวนี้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 นี่ครับ
อ่าตัวนี้ก็เป็นตัวราคาพิเศษให้หน้างาน อ่า
อ่าฮะ
ตัวนี้เป็นตัวพิเศษหน้างาน เป็น RCF อ่า ตัวนี้ก็สี่ใบสุดท้ายแล้ว
ครับผม
ครับผมนี่ก็ปกติหน้าร้านก็อยู่ที่หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาท
อืม
อันนี้เราก็ลดราคาให้พิเศษสำหรับงานนี้เลย
อืมอืม
อ่า ก็มีสิบสองนิ้วด้วย
ครับผม
สิบสองนิ้วก็หน้าร้านก็อยู่ที่พันหก
อืม
วันนี้พันสองเลย
อืม
อ่า มันแน่นอนครับผม แล้วก็ตัวนี้ราคาในงานที่ผมพูดไปเมื่อกี้
นี่ อ่า
อ่า ราคาหน้าร้านอยู่ที่หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย
อ่าฮะ
วันนี้ในงานเราให้ไปเลยหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
นี่นะครับที่ที่เราที่เราโปไอ
อ่าโปรโมชั่น
present ตรงหน้าตู้ใช่ demo ครับ
ครับใช่ใช่เมื่อกี้ครับนี่คือข้างในมันเลย
อ่า
ข้างในลำโพงที่ใช้ลำโพงที่ใช้ก็เป็นตัวตัวที่วางอยู่ข้างหน้านี่เลย
อ่า นี่ก็เป็นของ SA ตัวนี้เลยครับผม
ข้างหน้า ใช่ตัวตัวนี้ อ่าจะเป็นซีรีส์แม่เหล็กสองก้อน
อ่า
อ่าเป็นซีรีส์ใหญ่
นี่ครับ นี่ครับ
อ่าซีรีส์ตัวใหญ่
อันแล้วถ้าแบบรากหญ้า
เหนียวเหนียวตัวรากหญ้า ตัวรากหญ้าก็จะเป็นตัวตัวนี้นั่งเนี้ยตัวนี้ตัวรากหญ้าก็เป็นเทอร์โบ ตัวนี้เป็นงานงานรอง
อืม
top
อืม
อ่าวันนี้ก็สบายกระเป๋าหน่อย
ครับผม
อ่าใบละสองพันห้าในหน้างานวันนี้
อ่า อ่า
อ่าเดี๋ยวอ่าหน้าร้านอยู่ที่ใบละสองพันเก้าร้อยบาท
ครับผม
อ่า วันนี้ก็มีพิเศษให้
อืม
วันนี้ก็ออกไปหลายใบแล้วอ่าผมก็เหลือสี่ใบ
อืม แจ่มเลย
อ่า แล้วก็เสียงกลาง เสียงกลางตัวนี้เป็นตะแกรงปั๊มชุดแขวนโรงงานสลักลูกปืนมีให้ครบตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์ใบละสองพันห้าเหมือนกัน
อ่ะฮะ
อ่า ราคาหน้าร้านอยู่ใบละสองพันสองพันหกร้อยบาท อันนี้ก็เราให้ราคาสองพันห้าเลย
โอเคครับผมนะครับอันนี้ก็เป็นบูธของ
อ่า อ่า อ่ามีมีตัวท็อป มีตัวท็อปข้างหน้า
นี่ตัวท็อปข้างหน้านะครับผม
อ่าตัวท็อปข้างหน้า ตัวนี้ตัว ตัวที่เรา demo ประจำ
ใช่ใช่ตัวนี้จะเจอประจำ
อ่าเป็นตัวนี้เป็น
เช็คทดสอบเช็ค
ให้ว่า ให้ว่าเป็นรุ่นยอดฮิต ขายดีมาก
อ่า
ครับ เป็นเทอร์โบ 18 นิ้ว
อ่า
อ่า ตัวนี้งานท็อปอยู่ที่ใบละ 3,800 บาท
ครับผม
ครับผม อ่า หน้าร้านอยู่ใบละ 3,900
อ่า
ในงานพิเศษแน่นอน หรือใครสนใจก็ติดต่อทางช่องทาง YouTube ของทางพี่ของทางพี่บองดำได้ แล้วก็แจ้งว่าดูมาจากช่อง YouTube ของทางพี่บองดำก็มีส่วนลดให้แน่นอน
อ่า อ่า โอเคครับผม
อ่าพิเศษพิเศษแน่นอน ครับผมเนี่ย
ก็ประมาณนี้เนาะ
อ่าใช่ครับผมก็มี
สวัสดีครับ
โอ้
หลากหลายหลากหลายแต่นี่เราก็
สวัสดีครับ
ด้วยด้วยว่า
one two hey hey hey
เรา เราสนับสนุน
อืม
อ่าเราก็ไม่ได้ไม่ได้เชิงเป็นการ boost ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่าเพื่อนำเสนอว่าของเรามีสินค้าตัวไหนที่แนะนำ
ครับ
อ่ะ
อืม
อ่าครับผม
นะครับในช่วงนี้นะครับผมก็
โอเคก็ยังไงถ้าสนใจก็สอบถามได้
ทีมงานรถแห่เล็กก็พร้อมแล้วนะ
ครับผม
ครับผมฝากไว้ก็เป็นอ่า
ครับผม ตอนนี้เราก็จะเริ่ม
เพจ MP Power Audio System อ่า
การโชว์ทีละคันนะครับเริ่มจาก
นี่ครับผม
ติดต่อเข้ามาได้เลยครับผมแล้วก็เบอร์โทรติดต่อก็ 0 8 3 2 8 7 0 8 7 2
ถ้าเราหันหน้าเข้ารถแห่อยู่ฝั่งซ้ายนะครับผมจากทีมงานมินิ รถแห่หลอยซิ่งนะ
อ่ะ
อ่าครับผม
ครับผมจากเสียตั้ม
โอเคครับ
อ่า โอเค
โอเคไว้
ผมขอบคุณช่างจอมด้วยแล้วกันครับ
ขอบคุณมากครับครับ
รอบละ
นี่ประมาณนี้แล้วพี่น้องครับผม
15นาทีนะครับ
เจอเขาทุกงานจริง
เปลี่ยนเพลงมาพอปะ
ๆ ครับนะ
พออยู่เนอก
งานต่อไปก็ชุมแพเนาะ
ขอนแก่นขอนแก่นก่อน
ทุกทุกคันพร้อมไหมครับ
ขอนแก่นก่อน
ขอนแก่นก่อน อ่าขอนแก่นก่อน
พร้อมไหมครับคัน
อ่า
มิกกี้
อ่ามีเดี๋ยวมี
อ่าอ๋อ
นี่
ขอนแก่น
แสดงว่าแสดงว่าเจอกันที่ขอนแก่นก่อน
กล้องพร้อมมา พร้อมเรื่องว่างนี่
แล้วมาชุมแพ
แล้วชุมแพ
อ่า ครับผมอ่ะพี่น้อง
มันแน่มันแน่
ขอนแก่นวันที่เท่าไหร่นะ
ไอ้ดับจักไม่ใช่ดับจัก
ขอนแก่นวันที่ยี่สิบสามยี่สี่เนาะยี่
อะตอมทวีพงศ์
ยี่สิบสามยี่สิบสี่กันยา
สามยี่สี่ใช่ครับที่จะถึงนี้ใช่อำเภอ
อยู่บ่เนี่ย
ครับผม
เมืองขอนแก่นเลย
ครับผม แล้วก็ชุมแพก็
อยู่ไหนดับจัก
ชุมแพประมาณสามสิบวันที่หนึ่ง
อ่า
ตัวดาลูกพี่กู
อ่าสามสิบวันที่หนึ่ง
ต่อกันเลย
ไปไหน
ต่อกันเลย
โอ้ใครที่อยากอยาก
ต่อกันเลยครับ
ปลุกมาไหม
มาฟังเสียงในงานไหนก็
ก็เชิญเชิญครับผมเชิญเชิญยินดียินดียินดีครับ
เชิญครับผมเนาะ อ่า
ยินดีให้คำแนะนำ
ปลุกมาเด้อปลุกมาเนี่ยอันนี้ก็เป็นการ
ครับผม ขอบคุณอีกรอบครับช่างจอม
ครับขอบคุณ
โชว์นะครับผม
ขอบคุณครับ
ครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ
ขอบคุณมากครับ